five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
Plantae ไฟว์ Plant Protein อร่อยลีนโปรตีนสูงกว่าจากพืชห้าชนิดแลคโตสฟรีปราศจากกลูเตนไม่เติมน้ำตาล
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เราขึ้นหนังสือเล่มใหม่กันนะครับ หนังสือที่ผมต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นนักเขียนคนโปรดนะครับ เป็นหนังสือเล่มที่สี่นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดของ Dave Trott นะครับ หนึ่งในผู้เขียนที่ผมคิดว่าเขียนหนังสือเก่งที่สุดในโลกในเชิงของ business writing แบบสั้นนะฮะบทนี้เนี่ย Dave Trott พูดถึง Steve Jobs ตอนกลับมาที่ Apple นะครับเขาบอกว่าหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดเลยตอน Steve Jobs กลับมาที่ Apple หลังจากที่เขาโดนไล่ออกไปนั้นถูกเชิญกลับมาใหม่เนี่ยคือการจ้างโจนาธานไอฟ์นะฮะคือตอนนั้นเนี่ยโจนาธานไอฟ์ซึ่งตอนหลังเนี่ยกลายเป็นหัวหน้าแผนกออกแบบแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญมากในการออกแบบ Iconic Product มากมายของของ Apple เนี่ยกำลังจะลาออกพอดีนะครับแต่ Steve Jobs เนี่ยรั้งให้อยู่จนได้นะครับแล้วเขาก็เป็นคนออกแบบ iMac iPod iPhone iPad อะไรพวกเนี้ยแค่สี่อันนี้ที่ผมพูดเนี่ย iMac iPod iPhone iPad เนี่ยนี่ก็คือ product หลักที่เขาใช้คำว่า groundbreaking นะฮะที่น่าสนใจก็คือว่าโจนาธานไอฟ์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาเนี่ยคือดีไซเนอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่า Dieter Rams นะฮะเอ่อถ้าเกิดว่าคุณไปดู product ของ Dieter Rams นะครับคุณก็จะพอจะเห็นว่าเออเฮ้ยมันมีลักษณะที่เออนึกออกว่ามันเชื่อมโยงกับ product ที่โจนาธานไอฟ์ออกแบบได้ยังไงนะฮะ Dieter Rams เป็นใครนะครับ Dieter Rams เนี่ยเป็นดีไซเนอร์นะครับก็เขาร่วมงานกับบริษัท Braun ก็คือบริษัท Braun ที่เป็นไอ้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายฮะ B R A U N นะฮะเอ่อบริษัทนี้เนี่ยก็ทำของหลายอย่างมากนะฮะที่เราคุ้นๆกันอาจจะเป็นที่โกนหนวดอุปกรณ์ในในครัวนะฮะเอ่อโอ้สารพัดเครื่องใช้ไฟฟ้าทำเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ว่าที่โกนหนวดเนี่ยจะเป็นอันที่อันที่เห็นบ่อยที่สุดนะครับแล้วก็ product ของ Braun หลายอันเนี่ยก็ก็ถูกไปตั้งโชว์คือมันเท่มากนะฮะถูกไปตั้งโชว์อยู่ใน museum ต่างๆที่ลอนดอนที่นิวยอร์กนานาเหล่านี้นะครับทีนี้ก็บอกว่าสิ่งที่มันน่าสนใจเนี่ยคือกระบวนการตอนที่ผู้ก่อตั้ง Braun ก็คืออาร์เธอร์กับเอ็ดวินซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะฮะจ้างเขาทำงานนะครับตอนที่จ้างเขาทำงานเนี่ยณขณะนั้นเนี่ยนะฮะเขาทำงานที่ Braun ไปด้วยออกแบบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยในขณะเดียวกันเพื่อนเขาที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยนะครับที่ชื่อว่าออตโต้สปาลฟ์เนี่ยมาหาเขาเราบอกว่าเอออยากให้มาช่วยกันดีไซน์เฟอร์นิเจอร์หน่อยนะครับ ทีนี้ตอนนั้นเขาทำทำงานที่ Braun มาแล้วห้าปี นะฮะแน่นอนว่าเขาไม่ได้อยากจะลาออกจาก Braun แต่ว่าเขาก็คิดเอ๊ะ เขาจะไปฟรีแลนซ์ทำดีไซน์ให้กับเพื่อนเขาที่เป็นดีไซเนอร์ที่ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ถ้าคุณมีดีไซเนอร์เก่งๆมาบอกคุณว่าเราจะขอเวลาส่วนหนึ่งไปฟรีแลนซ์ไปทำงานให้เพื่อนด้วยเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ยอม นะครับ แต่พี่น้องเจ้าของบริษัท Braun อาร์เธอร์กับเออร์วิน Braun เนี่ยบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรคุณอยากฟรีแลนซ์ไปเลยนะไปฟรีแลนซ์คุณไม่ได้ทำเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าให้คนอื่นนี่นะครับแล้วการที่คุณไปออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะให้กับบริษัทที่เป็นของเพื่อนคุณซึ่งก็เป็นบริษัทที่กำลังเติบโตมากตอนนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆน่าจะช่วยธุรกิจเราด้วยนะณขณะนั้นเนี่ยเจ้าตัวดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าไดเตอร์แรมซึ่งยังคิดไม่ออกว่ามันจะช่วยธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ยังไงนะครับถ้าปรากฏเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ฮะในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย เฟอร์นิเจอร์ในบ้านส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ หนาๆดูแบบมีความมีความแบบ ตรงกันข้ามกับมินิมอลนะฮะคือเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์หนังโซฟาตัวใหญ่ๆโต๊ะตัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าของ Braun ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ มินิมอลนะฮะเป็น metallic อะไรเงี้ยมันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้ากับของพวกนั้นปรากฏว่าพอ พอเขาได้ดีไซเนอร์ คนเนี้ยนะฮะไปฟรีแลนซ์ทำเฟอร์นิเจอร์ไอ้เฟอร์นิเจอร์นี่ดันขายดีมากก็เลยเปลี่ยนดีไซน์ในบ้านปรากฏว่าไปช่วยให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของ Braun เนี่ยขายดีด้วยด้วยดีไซเนอร์คนเดียวกันเนี่ยนะฮะฟรีแลนซ์ทำงานเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ทำงาน full time อยู่ที่ออกแบบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมาก การที่เราอนุญาตให้เนี่ยอย่างกรณีเนี่ยคนของเรานะฮะที่ที่บอกว่าเออต้องการเวลาส่วนหนึ่งนะเพื่อที่จะไปทำงานอย่างอื่นเนี่ยนะฮะแล้วรอให้เขาทำเนี่ยบางทีมันกลับมาช่วยนะหลายครั้งมันกลับมาช่วย ผมเนี่ยบอกทีมงานเสมอว่า นอกเวลางานเนี่ยคุณเอาเวลาไปทำงานที่สองนี่เราโอเคมากนะเราไม่มีปัญหาเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยงานที่สองถ้ามันไม่ได้เป็น direct conflict กับเราเนี่ย มันกลับมาช่วยให้งานของเราดีขึ้นด้วยนะครับอืม เขาบอกว่าสิ่งที่ creative ที่สุด ของคนเหล่านี้ ของ Steve Jobs ของของพี่น้อง Braun เนี่ย อาจจะไม่ใช่ความรู้เรื่องของดีไซน์เพราะดีไซเนอร์เก่งกว่าแต่สิ่งที่ creative ที่สุดก็คือการให้คนเหล่านี้ได้มีโอกาสที่จะ ทดลองทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ให้ได้ลอง นะ ก็เป็นบทหนึ่งที่เอามา warm แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาบทใหม่นะฮะหนังสือเล่มนี้สนุกมากอันนี้อันนี้อาจจะเป็นบทที่ไม่หนุกที่สุดละแต่ผมเริ่มต้นในบทนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าเรื่องอื่นให้ฟังสนุกจริงๆแล้วอาจจะเล่าสักครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นหนังสือที่ดีจริงๆนะฮะชอบมากอ่านนี่คือไม่ต้องขีดเส้นเพราะว่าแทบจะขีดทุกเส้นเลยนะแทบจะขีดทุกหน้าเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
Plantae five Plant Protein.